นะครับ ชื่อเรื่องนะครับ เหตุผล นะครับทำไมถึงต้องใช้ PowerPoint นะครับ ไฟล์นี้คือได้มาจากไฟล์ YouTube นะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเปิด ได้ดูและรับฟังนะครับ และนักเรียน มาทำการ สนทนากันว่าเหตุผลที่ทำไมถึงได้ต้องเอา PowerPoint มาใช้งานนะครับ เริ่มฟังได้เลยครับ
คลิปนี้นะครับเราก็จะมาบอกหนึ่งเหตุผลนะครับสำคัญ ที่ทำไมเราถึงใช้ PowerPoint ในการ Presentation นะครับก่อนไปฟังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน กดติดตามเลย หนึ่งเหตุผลทำไมเราถึงใช้ PowerPoint ในการนำเสนอ เหตุผลนั้นก็คือ Morph นั่นเอง Morph คืออะไรล่ะ Morph คือเอฟเฟกต์นะครับสำหรับการเปลี่ยนสไลด์ของ PowerPoint ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของตัว Microsoft นั่นเอง ซึ่งสไลด์ที่เล่นอยู่นี้ก็ใช้ Morph ในการนำเสนอ ไม่ใช่แค่เอฟเฟกต์แต่เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ใช้ในการนำเสนองานและก็บทเรียนนั่นเอง ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วย Logic G Solution โอเคผมก็พากย์เสียงด้วยนะครับ พร้อมกันหรือยังที่จะทำตัว Morph นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เครื่องมือตัวนี้กัน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เครื่องไหนนะครับ ตัว Office ตัวไหนเวอร์ชันไหนสามารถใช้
แล้วก็คลิกจากไฟล์นะครับ แล้วก็ไปตำแหน่งที่เราเซฟนะครับ ตอนนี้ครูไฟล์งานครูอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วครูก็เลือกนะครับ มีเซฟรูปภาพไว้นะครับ ครูก็คลิกนะครับ หรือดับเบิลคลิกเลยก็ได้ครับ ถ้าใครไม่ดับเบิลคลิกเลยก็คลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้งแล้วกดปุ่มคำว่าแทรกครับ พอกด มันก็จะได้รูปหนึ่งรูปนะครับ ถ้าใครรูปเอียงหรือตะแคงนะครับ สมมติว่าอย่างเช่นครูเลือกรูปมาเนี่ยครูตะแคงเอียงไปทาง ซ้ายมือ นักเรียนไปเลือกเครื่องมือที่อยู่ด้านบน ในหมวดรูปแบบนี้นะครับ มันจะเขียนว่า หมุนวัตถุ นะครับครูก็คลิกครับ จะหมุนไปทางไหนสมมติว่าครูหมุน 90 องศา นี่อย่างเงี้ย ตอนนี้ตั้งแล้วนะครับแล้วครูก็ปรับให้ มันเริ่มเป็น วงกลมนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ นะครับอ่ะคนนี้คนกลุ่มไหนได้รูปของคนแรกบ้างแล้วยกมือครับ โอเคเอามือลงเริ่มเลยครับหัวข้อ นะครับเราก็ไปแทรกข้อความกล่องข้อความขึ้นมาพิมพ์ข้อความครับ เหมือนเดิมเลยครับนักเรียนก็พิมพ์ตั้งแต่ คำว่า นะครับ คำว่าประวัติส่วนตัว คุณครูจะทำการสุ่มนะครับตอนนี้คุณครูจะนะครับใส่ชื่อ กลุ่มนักเรียนที่ทำงานส่งครูมาแล้วนะครับ มาเลยครับเชิญครับเนวา51ติดโปรแกรมโปเกมอนนะครับ เชิญครับเชิญครับ โอเค อ่ะโอเคครับคนแรกครับอ่ะเชิญครับไม่ต้องตื่นเต้นลูก เงยหน้าไปดูได้ลูกเงยหน้าไปดูได้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิพัฒน์ชูปัญญาครับ เกิดวันที่ 17 มีนาคมครับ 2556 ครับ ที่อยู่อยู่ดอนภูทองครับ อายุ 10 ขวบครับ ชอบเรียนวิชาพละคอมครับ
คนต่อไป อ่ะมาอีกคนแรกเลยครับ หัวหน้าห้องคุณอานนท์อ่ะ พูดได้เลยลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณนนท์แตงอ่อนครับ ชื่อเล่นชื่อดีมครับ
ให้เกียรติหน่อยลูกฟัง
เกิดวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2555 ครับ ที่อยู่ตำบลสวนแตง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อายุ 11 ปี ชอบเรียนวิชาภาษาไทยครับ
คนต่อไป ผู้ชาชาญมากดีมากลูก ตอนเลยลูกพูด ครูขอความคิดเห็น หลังจากที่ได้ออกมาพูดเองแล้วก็ฟังจากเพื่อนพูดว่าเรารู้สึกยังไง ในเรื่องนี้
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกแปลกใหม่ครับที่ได้มาทำอะไรอีก
อ๋อครับแล้วได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็โอเคขอบคุณหัวหน้ามากครับ